อืม
พอดีไหวบ่ไหวแล้ว
อืม
ก็เลยท่องให้คาถาน้องนี่ล่ะ วิ่งวิ่งสามเทื่อ
เออ
ให้ขายหน้าก่อนในปีใหม่เด้อสนุก ขายได้ดีไหม
อ้าว
ลูกบ่พอสองอาทิตย์ไหม
อ้าวเห็นบ่
ขายได้ล้านหนึ่งขายพอได้ว่าแม่นหน้าผมเด้อ
เออเออโอ้ยให้เฮงเฮงรวยรวยเจริญเจริญ
เด้อ ให้ให้เราเด้อ
เอา
หนึ่งหมื่นบาท
เออ สาธุ
สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะมาพบมาพ้อกับแม่บัวชัยเดอะบัว JO ทู Official ค่ะ สวัสดีพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะ แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้ำเด้อค่ะเด้อมื้อนี้แม่บัวมีเรื่องสิเว้าสู่ฟังเนาะ อีหล่าตื่นขึ้นมาเนาะพี่น้องเคยได้ยินสุภาษิตเพิ่นเว้าบ่ว่า นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ได้เงินแสนอีหล่าตื่นขึ้นมาก็ได้เงินอีหลีพี่น้อง ตื่นขึ้นมามีพ่อฮักทาง น่าจะเป็นทางโคราชชื่อพ่อเพชรเนาะ เพิ่นบนอีหล่าไว้ว่าซั่น บนไว้ว่าจั่งใดบัดนี้พี่น้อง อันขายที่นาแล้วอั่นยังบ่ทันได้ขายจักเที่ยแล้วอันท่อง ท่องท่องมนต์อุ๋งอิ๋งสามรอบพะนะเพิ่นว่า ขอให้อีหล่าไอ้อุ๋งอิ๋งให้พ่อขายที่ได้ก่อนปีใหม่แหน่ว่าซั่น ขายได้อีหลีพี่น้องได้ล้านหนึ่ง หอบเงินหมื่นมาให้อีหล่าอยู่บ้านบางเว็นนี่พี่น้องตื่นอีหล่าตื่นพอดี พ่อกรรชัยถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะเข้าไปเบิ่งในคลิปพ่อกรรชัยเด้อค่ะเด้อ มันเป็นตาเชื่อบ่เชื่อก็ต้องเชื่อเนาะพี่น้องเนาะ คือจั่งพ่อโจเพิ่นเว้าว่าอั่น บ่เห็นบ่แม่นบ่เห็นบ่แม่นบ่มี อย่าขวมอย่ากายที่เพิ่นเว้าเนาะอ่าคำเว้าของอาจารย์สลาครูสลาเพิ่นเว้า เราก็ได้เว้าได้เบิ่งกันอยู่ในไอ้เปิดโตหนังคายอ้อเนาะที่พ่อโจเพิ่นมักเว้า อันนี้ก็เรื่องเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องเหลือเชื่อคือกันเดะ แล้วก็บ่แม่นรายแรกเดะพี่น้องไม่ใช่รายแรกไม่ใช่คนแรกของที่ที่เราเห็นกันเนาะพี่น้องเนาะ น้องอุ๋งอิ๋งนี่เป็นแบบ น้องอุ๋งอิ๋งเป็นเป็น เป็นตัวอย่างที่เราเห็นหลายหลายตัวอย่าง ที่พ่อพ่อแม่แม่เพิ่นได้มาหาหลังเวทีแหน่หน้าเวทีแหน่ บนให้ขายบ้านได้ก็ขะก็ได้บนให้ขายที่ได้ก็ขายขายได้ แต่ว่าก็มันก็แล้วแต่คนที่มีบุญสัมพันธ์เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเรา เราก็ดีใจกับลูกสาวเนาะตื่นมาก็ได้เงินโลด ผู้ใดสิเป็นรายต่อไปเนาะปีใหม่แล้วขอให้ ขอให้พี่พี่พ่อพ่อแม่แม่ดวงไอ้ดวงดีๆกันซุคนเด้อค่ะเด้อสิได้ไปให้ทิปลูกสาว ขึ้นบ้านใหม่ลูกสาวอีหล่าอุ๋งอิ๋ง วันที่สามสิบเอ็ด มีคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดว่างก็ได้ไปเชียร์ใกล้ๆเนาะแม่บัวบ่ได้ไปเด้อค่ะเด้อแม่บัวจองหน้าร้านไว้แล้วในออนไลน์เนาะค่ะเนาะเข้ากลุ่มได้นะคะ เข้ากลุ่มบัตรออนไลน์สามเก้าเก้าสี่มื้อค่ะพี่น้องแต่ว่าวันที่วันที่สามสิบเอ็ดนี่จะเป็นคิวสิมีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นำเนาะค่ะเนาะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาจะไป รับเชิญสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ กลางคืนค่ะกลางเว็นก็สิมีรถแห่ผู้ใดอยากไปใส่บาตรไปทำบุญบ้านลูกสาวก็ไป ไปนำกันเนาะผู้ใดไปกะ เก็บภาพมาฝากมาเบิงฝากพ่อพ่อแม่แม่เบิงนำแหน่เด้อค่ะเด้อฝากแม่บัวเบิงนำแหน่แม่บัวบ่ได้ไปจ้า จั่งใดกะ ก่อนปิดคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งติ้งติ้งให้แม่บัวนำเด้อจ้าเด้อเพิ่มเติมมื้อละ สิบละซาวคนก็ยังดีเนาะค่ะเนาะจั่งใดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจนำเด้อค่ะ ชัยเดอะบัว JO2 Official สวัสดีจ้า